สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 12 เด็กช่างจ้อ ณ ห้องทำงานบนตึกสูงใจกลางเมืองที่สามารถมองเห็นมุมเมืองได้รอบทิศ เป็นห้องทำงานของประธานบริษัทอันกว้างขวางที่กินพื้นที่ไปเกือบทั้งชั้น มีทั้งโซนรับแขกและโถงทางเดินที่กว้างขวาง และโซนโต๊ะทำงานที่ไต่ระดับสูงขึ้นมาอีก3ขั้นบันได พื้นที่ห้องมากพอที่จะทำให้มิล่าวิ่งเล่นได้สบาย เดมอนนั่งบนเก้าอี้ผู้บริหาร ก้มอ่านเอกสารในมือตั้งแต่เข้ามาถึงบริษัท มิล่าก็รีบลากเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงข้ามมาหยุดอยู่ด้านข้าง เสียงเอี๊ยดอ๊าดของเก้าอี้เรียกความสนใจจากเดมอนให้ชายตามอง เขาเหลียวมองสองขาเล็กป้อมที่พยายามปีนขึ้นนั่งบนเก้าอี้โดยไม่ได้ช่วยเหลืออะไร จะดูว่ามิล่านั้นจะขึ้นได้ไหม เดมอนช่วยดันตูดมิล่าหน่อย มือเล็กหันมาคว้ามือหนา แต่ก็คว้าได้เพียงอากาศขอความช่วยเหลือจากเดมอนให้ช่วยนั่งเก้าอี้ได้ เดมอนเบือนหน้าหนีแล้วหันกลับไปสนใจเอกสารที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองอีกครั้ง เสียงออกแรงของหนูน้อยออกแรงส่งช่วยตัวเองดูทุลักทุเลไม่น่าจะปีนขึ้นบนเก้าอี้ได้ สุดท้ายความพยายามก็เป็นผล มิล่าเก่ง มิล่าระบายยิ้มกว้างชื่นชมตัวเองซึ่งๆหน้า เดมอนขมวดคิ้วมองก่อนหันกลับไปสนใจงานของตัวเองต่อ เดมอน อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าจับ เขารีบคว้ามือเล็กที่ตะครุบเมาส์แบบทัชสกรีนเอาไว้ หากเธอเลื่อนไปรูปภาพที่เขากำลังอ่านเทียบกับเอกสารก็จะเคลื่อนไปทันที แล้วมันเรียกว่าอะไร เมาส์ นั่งนิ่งๆ อย่ากวนถ้าไม่อยากถูกมัด เขาออกเสียงขู่ หนูน้อยดันหลังพิงกับพนักพิงแล้วกอดอกทำท่าทีฟึดฟัดไม่พอใจที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วอันนี้ล่ะ จะว่าเหมืองปากกาก็ไม่ใช่ นั่งยังไม่ทันได้หายใจออก เธอก็รีบถามขึ้นมา รูปนี้เป็นรูปเดมอนเหรอ มิล่าพยายามชะโงกคอสั้นเข้าไปมองใบหน้าหล่อเหลา มองสลับกับรูปภาพครอบครัวที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ไม่เห็นเหมือนกันเลย คนนี้หล่อกว่า ปลายนิ้วชี้จิ้มที่แก้มสาก เดมอนรีบยกมือขึ้นปัดมือเล็กออก สายตาเพ่งที่หน้าจอที่แสดงภาพวัสดุและองค์ประกอบที่ใช้ทำชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องบิน ทำไมบ้านเดมอนมีคนน้อยจัง ถ้าเป็นบ้านมิล่านะ มีคนเยอะมากเลย มีทั้งคุณตา คุณยาย คุณแม่ คุณยุงตั้ง มิล่าก้มมองนิ้วป้อมของตัวเอง ยกนิ้วขึ้นทีละนิ้วทำท่านับ ตั้ง4คนแน่ะ มิล่ามีแม่มิล่าอีก มีพี่ฉลามอีก บ้านเราคนเยอะมาก เดมอนไม่ได้สนใจที่จะตอบ ใจจดจ่อกับงานตรงหน้า เดมอง เดมอง กินกาแฟทุกวันเลยเหรอ เดมองอย่ากินกาแฟเยอะนะ คุณยายบอกว่ากินกาแฟเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพ เดมอง เดมอง ตอนนี้กี่โมงแล้ว เดมอง เดมอง อันนี้เรียกนาฬิกาชายไหม ทำไมวันนี้เดมอนไม่ยิ้มเลย ยิ้มหน่อยสิ ยิ้ม มือเล็กจับแก้มสากพร้อมดึงรั้งผิวหน้ายกขึ้นให้ยิ้ม เห็นไหม ยิ้มแล้วหล่อเลย ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจัง จะพามิล่าไปเที่ยวเหรอ แต่หนูน้อยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพูดเลยสักนิด ปากเล็กๆพ่นคำถามออกมาไม่หยุดไม่หย่อน จนเดมอนไม่มีสมาธิทำงาน ตวัดตาขวางมองใบหน้าเล็กด้วยความรำคาญเต็มทน ร่างสูงหยัดกายลุกขึ้นก่อนจับใต้รักแร้อุ้มมิล่าขึ้น เย่เย่ เดมอนใจดีอุ้มมิล่าด้วย จะพามิล่าไปเที่ยวไหนหรอ สองแขนเล็กป้อมชูขึ้น ยิ้มจนตาหยี รีบเกี่ยวคอแกว่งแกว่งแขนแกว่งขาอย่างดีใจ อุ๊ย ทำไมอยู่ในสภาพนั้นได้ละนั่น วอร์มเปิดประตูห้องเข้ามาถึงกับร้องตกใจ เมื่อเห็นมิล่าถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้ ปากเล็กถูกเทปกาวแปะปากเอาไว้ หนูน้อยดิ้นเพื่อให้ตัวเองหลุด แต่พอเห็นวอร์มเข้ามาจึงหยุดดิ้นแล้วกระพริบตาปริบๆ ส่งขอความช่วยเหลืออย่างน่าสงสาร ส่วนเดมอนก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไม่สนใจ วอร์มมองจนต้องเหลียวหลังก่อนวางแฟ้มเอกสารอีกฉบับยื่นเพิ่มให้ เริ่มสั่งผลิตได้เลย เขาตรวจดูสเปคของวัสดุทุกอย่างแล้วเห็นไม่มีอะไรผิดพลาดและตรงตามความต้องการ จึงยื่นแฟ้มที่เพิ่งเซ็นไปยื่นกลับให้ ได้ครับนาย วอร์มรับแฟ้มเอกสารไป ส่วนเรื่องแม่ของเด็กคนนั้น เริ่มมารอเจอกันแล้วนะครับ นายจะออกไปสัมภาษณ์เองหรือว่า วอร์มมองไปยังมิล่าที่ยังไงก็ไม่มีทางที่จะหยุดความพยายามดิ้นง่ายๆ จนกว่าตัวเองจะหลุดเป็นอิสระ นัดไว้กี่โมง เขาเงยหน้าขึ้นถาม พลางยกนาฬิกาข้อมือดูอีกครึ่งชั่วโมงถึงจะเที่ยง บ่ายโมงครับ ยังมีเวลาไปกินข้าวกันเถอะ เขาลุกขึ้นด้วยสีหน้าอารมณ์ดี ตบต้นแขนของวอร์มเบาๆเป็นการเอ่ยชวน หันไปหยิบเสื้อสูทขึ้นมาสวม วอร์มได้ยินถึงกับร้องเสียงแปลกใจออกมา ร่วมงานกันมาเกือบ10 ปี ร้อยวันพันปี เจ้านายไม่เคยชวนเขาไปกินข้าวเลยสักครั้ง ทั้งยังดูอารมณ์ดีแปลกๆ วอร์มรีบเดินตามหลังเจ้านายออกไป ทว่าพอผ่านหน้ามิล่าไป หนูน้อยก็ยิ่งร้องอู้อี้กระทุ้งเท้าไปมาจนเก้าอี้เคลื่อน บอกว่ามิล่าก็ยังอยู่ที่นี่อีกคน แล้วเด็กนี่ล่ะครับ วอร์มชี้ไปยังมิล่า ทิ้งไว้นี่แหละ กินลมจนอิ่มแล้ว ว่าจบก็รีบเดินออกไป ยังไม่ลืมหันมาแสยะยิ้มส่งให้ด้วยความสะใจที่ได้แกล้งก่อกวนเขาดีนัก จะทำงานก็ไม่ได้ทำสักทีพูดอยู่นั่น พอไม่ฟังไม่สนใจก็ลุกสะกิดเขาจนรำคาญ มัดไว้อย่างนี้แหละดีแล้ว พอทุกคนออกไปจากห้องมิล่าถึงเลิกดิ้น เพราะรู้ว่ายังไงตัวเองคงไม่มีทางหลุดง่ายๆแน่ เขาเล่นมัดแน่นขนาดนี้ ดิ้นไปก็ไม่มีใครช่วย มิล่าเริ่มสลด รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ มิล่าอยู่ไหนลูก เสียงรอบตัวเริ่มเงียบ มิล่าก็ได้ยินเสียงแม่ที่ส่งกระแสจิตคุยด้วย มันชัดมากขนาดนี้ แน่นอนว่าคงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้ มิล่าไม่ยอมตอบกลับ เพราะรู้ว่าถ้าตอบคงได้กลับบ้านแน่ๆ แม่รู้นะว่าหนูได้ยินแม่ ไม่ต้องทำเมินเลยนะ กลับบ้านเราได้แล้ว มิลินถอนหายใจด้วยความหนักอกหนักใจ ไม่รู้ว่าลูกสาวได้นิสัยดื้อรั้นไม่ยอมฟังใครมาจากไหนกันแน่ ขนาดเธอชวนกลับบ้านยังไม่คิดจะสนใจ เธอเดินหาลูกสาวไปทั่วทั้งชั้น แต่ก็ยังไม่เจอ เธอเข้าไปรอในห้องประชุมที่นัดหมายด้วยใจจดใจจ่อ หวังจะได้เจอกับลูกสาวและจะได้พากลับบ้านกันสักที ในใจเริ่มเป็นกังวล หวังว่าวันนี้เธอจะพบเพียงแค่ลูกสาวและพากลับ หวังว่าคงจะไม่เจอคนที่เธอยังไม่พร้อมเจออยู่ที่นี่ บริษัทกว้างขนาดนี้คงไม่มีทางเจอกันแน่ แกจะกังวลอะไร เจอมิล่าแล้วก็รีบพากลับไปให้เร็วที่สุด เธอพูดกับตัวเองเบาๆ มองเวลาที่บ่งบอกว่าตอนนี้ยังไม่เที่ยงด้วยซ้ำ เธอมาก่อนเวลานัดเป็นชั่วโมง ด้วยใจที่พะว้าพะวงคิดถึงลูก อะเออ พนักงานสาวถึงกับพูดเสียงตะกุกตะกักเมื่อเปิดประตูห้องประชุมเข้ามา อย่างที่พวกนั้นกระซิบกระซาบบอกกันจริงๆ ผู้หญิงคนนี้สวยมาก ไม่นึกว่าจะสวยได้ขนาดนี้ มิน่าล่ะเด็กคนนั้นถึงน่ารักเพราะมีแม่สวยขนาดนี้นี่เอง มีอะไรหรือเปล่าคะ มิลินถามเพราะเห็นผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูค้างไว้ ทั้งยังมองหน้าเธอเหมือนกำลังพูดอะไรแต่ก็ไม่พูดออกมา อ๋อ มีค่ะ อีกนานกว่าจะถึงเวลานัด คุณออกไปทานข้าวเที่ยงก่อนก็ได้นะคะ ค่อยขึ้นมา ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทานมาแล้ว มิลินยิ้มกว้างบอกอย่างเป็นมิตร เล่นเอาคนที่ได้เห็นถึงกับยิ้มตามกับความสวยและดูเป็นมิตรไม่ถือตัวนี้ งั้นรับชาหรือกาแฟดีคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ ว่าแต่คุณ เป็นแม่ของเด็กคนนั้นจริงเหรอคะ ทำไมล่ะคะ คุณดูเด็กมากเลย แล้วก็สวยมากด้วย ไม่นึกว่าจะมีลูกแล้ว พอถูกคนชมซึ่งๆหน้า มิลินถึงกับระบายยิ้มกว้าง ขอบคุณนะคะ เขินเหมือนกันนะเนี่ย สวยขนาดนี้ไม่อยากเป็นดาราบ้างหรอคะ สวยๆอย่างคุณนี่เป็นนางเอกได้เลยนะคะ ดาราเหรอคะ น่าสนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เธอทำท่าคิดก่อนยิ้มออกมา งั้นฉันขอถ่ายรูปคู่กับคุณได้ไหมคะ เผื่ออนาคตคุณดังขึ้นมา ฉันจะได้ไม่เสียดาย ฉันชื่อจี้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เธอเอ่ยขออย่างกล้าๆกลัวๆ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณจี้ ฉันมิลินค่ะ มิลินดา ซ่าสุดขั้วค่ะ มิลินพูดติดตลก เพื่อให้คนที่เพิ่งรู้จักลดอาการประหม่าลง แหม คุณมิลินนี่สวยแล้วยังตลกอีกนะคะ แต่ชื่อนี้คุ้นๆนะคะ จีนิ่งไปสักพัก พอคิดไม่ออกแล้วก็รีบเดินเข้าไปถ่ายรูปร่วมเฟรมกับมิลิน พูดคุยทักทายกันตามประสาคนที่เพิ่งรู้จักกัน